สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เจอกับส้มโอโปรโมชั่น Ford อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะส้มโอก็มีรถนะคะ จะมารีวิวให้กับลูกค้าชมค่ะ รุ่นนี้นะคะ เอาใจสายกระบะนิดนึงค่ะ เป็นกระบะ4ประตูนะคะ ตัวเริ่มต้นของเราเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งได้แบบลงตัวมากๆ ใครที่ชอบนะคะล้อ 20 ยกหน้า 1 นิ้วนะคะ หน้าแร็พเตอร์เนาะทรงนี้เรียกได้ว่าสวยมากๆ แล้วก็ลงตัวที่สุดนะคะ ต้องดูคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวโอภาชมรีวิวคันนี้เลย ใครที่ชอบกระบะนะคะ ต้องดูคันนี้เลยค่ะ คันนี้คือรุ่น xls 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นเอง การตกแต่งทั้งหมดนะคะ ในคลิปนี้นะคะส้มโอฟรีให้หมดเลย มีอะไรบ้างนะคะ แน่นอนค่ะ ด้านหน้าของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากเป็นหน้าอะไรก็แจ้งส้มโอได้ อย่างคันนี้ลูกค้าส้มโอก็แจ้งอยากได้เป็นหน้าแร็พเตอร์นั่นเองจัดทำสีนะคะให้เหมือนกับสีตัวรถเลยนะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ เราก็จับเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนั่นเองค่ะ ซึ่งเพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ กระจังหน้าของเราก็ทรงเดียวกับแร็พเตอร์เลยนะคะ เป็นกระจังหน้า Ford ฟอนต์3มิตินูนๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำด้านนะ มาพร้อมกับไฟค่ะ LED 3 จุดด้านบน สีส้มหรือว่าสีขาวลูกค้าเลือกได้เลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ชุดหน้าแร็พเตอร์ของลูกค้ายังมีซุ้มล้อด้วยนะ ซุ้มล้อเนี่ยก็ดัดแปลงมาจากตัวแร็พเตอร์เลยนะคะ เหมือนมากๆนะคะ เป็นซุ้มล้อสีดำด้านนั่นเอง คันนี้นะคะส้มโอจัดส่งให้ลูกค้ายกหน้า 1 นิ้วนะคะ แต่ว่าหลังไม่ยก ซึ่งทำให้รถคันนี้นะคะ ดูลงตัวมากๆคันนี้ส้มโอยกหน้า 1 ค่ะ หลังไม่ยกนะ ยกหน้า 1 ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อค่ะนี่แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเลือกใช้เยอะมากๆนะคะ เป็นแบรนด์ของ Oasis นั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะส้มโอเปลี่ยนให้นะคะ เป็นขอบ 20 ของ Oasis นะคะ Offset -24 นั่นเองค่ะ ชื่อรุ่นนะคะของรุ่นนี้คือ Bravo GT2 นั่นเอง เป็นสีดำขีดสีเงินค่ะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะ Offset -24 นะคะ ซึ่งจะทำให้ล้อนะคะ ยื่นออกมาจากตัวบอดี้รถประมาณ 1 นิ้วเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วนะคะเท่มากๆ แล้วก็โอก็จับคู่กันกับตัวยางค่ะเป็นยางของ Sumac AT นั่นเองนะคะหน้ายางอยู่ที่ 275/55 ค่ะ ใส่ AT แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงดัง เรียกได้ว่า AT เนี่ยก็คือเหมาะมากๆในสภาพถนนนะคะ ที่เป็นถนนเรียบนะคะ วิ่งดีมากๆเลย แบรนด์ Oasis นะคะ ที่เป็นแม็กเนี่ยเขามีหลายลายให้เลือกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าส้มโอก็เลือกเป็นลายนี้มานะคะ เป็น Bravo GT2 นั่นเองแม็กนะคะ เรามีการรับประกันให้ด้วย รับประกันโครงสร้าง 5 ปีเลยนะคะ แล้วก็รับประกันสี 3 ปีที่ไม่เกิดจากอุบัติเหตุหรือการใช้งานนะคะ ตัวนี้เราจะรับประกันให้เลย สไตล์การตกแต่งของลูกค้านะคะ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นสีดำทั้งคันเลยเนาะ ในส่วนของของแถมมาตรฐานส้มโอติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะคะ อย่างคันนี้ลูกค้าก็เลือกติดฟิล์มเป็น 60-80 รอบคันเลยนะ กันสาดส้มโอก็ติดตั้งของแท้ให้เลยนะคะ เป็นของศูนย์แท้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าสู่บริการได้ทั่วประเทศเลย เบาลองมือเห็นไหมคะว่าส้มโอก็เน้นในเรื่องของสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกันกับตัวรถลูกค้านั่นเองค่ะ เพิ่มความดุดัน ด้านท้ายค่ะมีติดตั้งสติกเกอร์ด้วยนะคะคำว่า Raptor ด้านท้ายเนาะเพราะว่าหน้าลูกค้าเป็นหน้า Raptor นะคะ ด้านหลังก็จะติดตั้งสติกเกอร์เพิ่มเติมเป็นคำว่า Raptor นั่นเอง นี่ค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งชิ้นนะคะ ที่ส้มโอแถมมานะคะ ก็คือเป็นตัว roll bar ของ Outlander นั่นเองนะคะ ลูกค้าขา roll bar ทรงนี้เรียกได้ว่าติดกันฮิตมากๆนะคะ ในโชว์รูมนะคะ เป็นทรงปืนนะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้วย ซึ่งสว่างมากๆเลยนะคะสองดวงนั้นนะคะ ซึ่ง roll bar ของเรานะคะ ไม่ต้องเจาะกระบะแล้วนะคะ รุ่นใหม่ของเรานะคะรองรับตัว roll bar เรียบร้อยแล้วค่ะ กระบะลูกค้าไม่มีการเจาะเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายเห็นไหมคะส้มโอมีการอัปเกรดไฟท้ายใหม่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ติดตั้งชุดครอบนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว รวมถึงนี่เลยครอบฝาท้ายนะคะ Ford เราก็จัดทำให้นะคะ ด้านหลังติดตั้งเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยสีดำเงา ซึ่งลงตัวมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าจะลงตัวกับสีตัวรถนั่นเอง ในตัวนี้นะคะ รุ่น xls ของเรานะคะ จะมีกล้องซ่อนอยู่ใต้โลโก้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ส้มโอก็เว้าให้เรียบร้อยแล้วนะอะคริลิกส้มโอก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีดำเงานั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นกันชนท้ายเดิมๆของรุ่น xls เลยนะคะ เป็นกันชนท้ายสีดำด้านแบบนี้นะคะ ซึ่งลงตัวมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์ดุดันเนี่ย คันนี้ทั้งคันเนี่ยเป็นสีดำด้านดำเงาทั้งคันเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบนะคะหน้าแร็พเตอร์ไม่ต้องยกนะคะ คันนี้เลย และภายในของรุ่น xls ของเรานะคะ ลูกค้าขาติดตั้งนะคะ ตัวชุดเบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้สีเทานั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะ ได้หน้าจอทัชสกรีน 10 นิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวคอนโซลก็เป็นสีดำด้านทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้นะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแล้วนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าเลยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนั่นเอง และทั้งหมดที่ส้มโอพูดมาในรถคันนี้นะคะส้มโอแถมฟรีให้หมดรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เล็งกระบะไว้นะคะ และสนใจยกหน้า 1 นิ้วนะคะ หลังไม่ยกนะคะ ใส่แม็กขอบ 20 หน้าแร็พเตอร์ทรงนี้เรียกได้ว่าแต่งแล้วก็ลงตัวมากๆ ดุมากนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะ สามารถแคปรูปทักหาส้มโอได้เลยค่ะ เดี๋ยวส้มโอทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ